สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pekky the Angel ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่าอากาศร้อนมากร้อนจริงๆร้อนไม่บรรยะบรรยังที่ต้องขออภัยนะคะทุกๆท่านนะคะที่วันนี้จะใส่ชุดอยู่บ้านนะคะมาทำคลิปนี้นะคะเพราะอยู่บ้านจะมาแต่งเต็มกว่านี้ก็คงจะไม่ได้แล้วค่ะเนื่องจากอากาศร้อนนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นชุดอยู่บ้านของกี้นะโอเคสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของ item นางฟ้าซึ่งเป็น item ที่กี้เนี่ยเพิ่งเขียนลงไปในเพจนะคะแล้วก็มีหลายๆคนสนใจเนื่องจากกี้เขียนไว้เลยว่า item นางฟ้าเนี่ยจะเป็น item ที่กี้ใช้เองจริงๆค่ะแล้วก็ไม่อิงค่ายไม่อิงแบรนด์แต่อย่างใดเห็นว่าดีง่ายต่อชีวิตนู่นนี่นั่นก็เลยเอามาเขียนรีวิวกันและถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยก็จะเอามาเขียนอีกนะคะงานนี้ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับผลประกอบการนะแล้วสำหรับอย่างแรกนะคะที่กี้เอามารีวิวเนี่ยเนื่องจากว่ากี้เองก็เป็นคนเขียนคิ้วไม่เก่งและคิ้วเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้หน้าของผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนได้เลยแล้วก็หลายๆคนใช่ไหมกี้พูดถูกใช่ไหมทุกคนพยายามที่จะเขียนคิ้วให้สวยเขียนคิ้วให้ดีเขียนคิ้วให้เป๊ะนะเพราะฉะนั้นดินสอเขียนคิ้วดีๆเนี่ยมันก็หายากและยิ่งเหมาะมือเราถนัดกับการใช้ของเราก็ยิ่งหายากสำหรับกี้นะคะตอนนี้กี้มาเจออันนี้นะคะนั่นก็คือดินสอเขียนคิ้วของมิเลค่ะซึ่งตัวเนี้ย มองไม่เห็นใช่ไหมโอเคมันเป็นดินสอเขียนคิ้วของมิเลมันมีอยู่2สีด้วยกันสำหรับสีที่กี้ใช้อันนี้เป็น light brown ค่ะเขาจะมี deep brown กับ light brown นะคะมีอยู่2สีแต่สำหรับ deep brown เนี่ยด้วยความที่ผมกี้เนี่ยทำสีประมาณนี้เนี่ยกี้ก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเข้มไปนิดนึงกี้ก็เลยใช้ light brown ถามว่าทำไมมันถึงดีและทำไมกี้ถึงชอบนะคะก็คือง่ายๆเลยอย่างแรกก็คือเปิดออกมาโอเคไม่ใช่ละผิดฝั่งโอเคฝั่งนี้แล้วกันเปิดออกมามันเป็นดินสอ auto แตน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 เห็นไหมว่ามันสามารถไขได้ ทำไมเหรอคะเคยไหมกี้ว่าทุกคนต้องเคยมีปัญหานี้ก็คือว่ามีดินสอเขียนคิ้วพกไปด้วย อ่ะหยิบมาจ้ะเปิดปุ๊บจะเขียน เปาะหักจ้าดินสอหักทำยังไง หากบหลอดดินสอกบหลอดดินสออยู่ไหน ลืมเอากบหลอดดินสอมาค่ะลืมเอากบหลอดดินสอมาแล้วก็แบบมีดินสอเขียนคิ้วอยู่ในมือแต่ลืมเอากบหลอดดินสอมาแล้วจะเขียนต่อยังไง <laughs> กี้ทำไงรู้ป่ะคะตลกมากกี้ก็จะแกะ พยายามแกะไอ้ไม้นะ พยายามจะแกะมันเพราะฉะนั้นเนี่ย กี้จะชอบดินสอเขียนคิ้วอันนี้มากเนื่องจาก กี้จะไม่มีปัญหานั้นค่ะในการหากบหลอดดินสอลืมกบหลอดดินสอหรือเขียนเขียนแล้วดินสอหักปะแล้วดินสออยู่ในมือแล้วไม่สามารถเขียนได้อะไรเงี้ยโอเคกี้คิดว่าเพื่อนๆทุกคนต้องเคยมีปัญหานี้แน่เลยอย่า กี้รู้นึกอยู่ในใจโอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้ชอบที่มันเป็น auto เสร็จแล้วโดยเนื้อของมันนะคะเนื้อดินสอของมันเนี่ยค่ะมันเป็นเนื้อดินสอที่ค่อนข้างจะลื่นเดี๋ยวกี้จะลองให้ดูคือบางครั้งดินสอเขียนคิ้วอะค่ะถ้ามันฝืดมากๆเวลาเราเขียนแล้วมันก็จะเป็นกระจึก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 เนาะแต่อันเนี้ยเนื้อมันอะค่อนข้างจะลื่นพอสมควรเลยทีเดียวเขียนง่ายมาก ลื่นปื๊ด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 อย่างนี้เลย แล้วก็สีเนี่ยค่ะกี้โอเคกับสีเขานะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สีผมแบบกี้เนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะสำหรับสีนี้แต่กี้โอเคเลยกับสีนี้ สีนี้เนี่ยที่กี้ทาอยู่ตอนนี้เป็นสีของดินสอแท่งนี้เลย โดยไม่มีการปัดมาสคาร่าแต่อย่างใด ให้ดูกันเลยว่าสีที่แท้จริงมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ไม่มีการปัดมาสคาร่าทับเนี่ยค่ะ light brown ของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย กี้ชอบวิธีการที่มันเป็นดินสอ auto แล้วกี้ก็ชอบที่เนื้อมันอะนิ่มและลื่นสำหรับการล้างเนี่ยกี้ก็ลองแล้วมันล้างง่ายมันโอเคมาก แล้วที่สำคัญอีกข้างหนึ่งที่กี้เปิดผิดเมื่อกี้ มันมีแปรงปัดคิ้วมาด้วย ซึ่งบางครั้งเนี่ยพอเราเขียนแล้วเนี่ยคิ้วเราจะเป็นแท่งแท่งแท่งเนาะเราก็จะใช้แปรงเนี่ยแหละค่ะปัด มันก็ง่ายดีสะดวกต่อการพกพาก็คือว่าเราสามารถใช้ดินสอเขียนได้แล้วก็ใช้แปรงปัดเลย ซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อ ใช้ดินสอหนึ่งแท่งเนาะแล้วเราก็จะต้องมีแปรงอีกอันนึงอะไรเงี้ยหยิบขึ้นมาเป็นเซตเพื่อปัดคิ้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องพก2อย่างแต่อันเนี้ยพกอย่างเดียวได้เลย มีทั้งดินสอมีทั้งแปรงแล้วก็เป็นสอย auto กบหลอดดินสอก็ไม่ต้องซื้อโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยกี้ก็เลยชอบแล้วเนื้อเขียนง่ายอะไรเงี้ยแค่นี้แหละค่ะที่จะมาบอกกันสำหรับ item นางฟ้าของช่วงนี้อันนี้ก็คือดินสอเขียนคิ้วของมิเลค่ะ เป็นแบรนด์เกาหลีอ่ะลืมบอกราคาประมาณกี้ซื้อมา 225 บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ไหน อันนี้หาซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ซื้อร้าน Eve and Boy ก็มีแล้วก็ของ ร้าน Lashes ก็มีนะคะทุกสาขานอกเหนือจากนั้นอ่ะคงจะต้องซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อจากตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาประมาณนี้เลยก็ลองไปอย่า <laughs> เพิ่งแบบว่ารีบกดรีบ search รีบทำคิดก่อนคิดก่อนจะทำอะไรคิดก่อนโอเค มีแล้วหรือยังถ้ามีแล้ว 3-4 แท่งอะไรเงี้ยรอนิดนึงนะคะ ไม่ต้องรีบซื้อไม่ใช่ว่าแบบบอกว่าดีปุ๊บมี 3-4 แท่งก็จะรีบซื้อ ก็ลองดูนิดนึงถ้าชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยไปซื้อเนาะมีสติมีสติมีสตังค์แล้วต้องมีสติโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามี item นางฟ้าเด็ดๆจะมารีวิวกันใหม่นะคะ ไปก่อนแล้วร้อนไม่ไหวแค่นี้นะไม่ได้เปิดแอร์กลัวเสียงเข้าสวัสดีค่ะ